อ้าวออยกับต๊อกแต๊กมานี่
มาทำอะไรแต่เช้ายะ
ก็มาหาพวกแกนะสิ ไม่ออกไปไหนกันเหรอ
ลมอะไรหอมมา
ไม่อะ มันร้อน
ใช่ร้อนมากเลยขับรถมาก็ร้อนเนี่ย
ร้อน ใช่ นี่นั่งเล่นเฟซอยู่ในหอมันยังร้อนเลยนะ
จริงหรือเปล่าไม่ออกไปไหนอ่ะ
แหมพอดีออกก็ไปกับแกนั่นแหละ
เออก็ไม่รู้สินะ
นี่ แล้วแกล่ะไม่ออกไปไหนเหรอ
ไม่เอาอ่ะกลัวดำขี้เกียจออกไปด้วย
แหมสำอาง
แหมสำอางจริงๆ
อืม
ดูฉันเนี่ย
นี่ขนาดพวกเราผู้หญิงนะเนี่ยต้องอายนะขนาดผู้ชายก็ยังสำอางเลย
นี่
อะไร
แบงค์มันเป็นอะไรของมันวะ
อกหักมั้ง
แบงค์ หน้าตาอย่างเกงอกหักอีกเหรอผู้หญิงที่ไหนเขาจะมาเอาแกวะ
แกก็
แรงอะแก
ป่าไม่ได้อกหักซะหน่อย
แล้วแกเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อฉันรู้แล้ว เขาอ่ะขี้เกียจเรียนวิชาประกันภัย
ทำไมล่ะแบงค์
มันน่าเบื่อนี่ไร้สาระด้วยมันไม่เฟกอะมันไม่ใช่แนวเราเบื่อ
เฮ้ยมันมีประโยชน์นะแม่เราก็ทำให้นะประกันภัยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ใช่เราโบชัวร์มาด้วย
ใช่ใช่แม่
ไหน
ไหนฉันดู
นี่ไม่เชื่อลองดู
แม่เราก็ทำให้ด้วย
ไหนดูมั่งสิ ซื้อกันมาดูดิได้ได้
แบงค์ลองดูก่อนสิ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
นี่แบงค์
วินชนเลย
นี่ แม่เราอะทำตัวนี้ให้เลยนะคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยรถเนี่ย เห็นไหมถ้าเสียชีวิตน่ะได้ตั้งสองแสนอยู่นะ
โอ้โหสอง
โอ้
อืม
แสนเลยเหรอ
โหสอง
ใช
โอ้แล้วแต่แป๊บนึงแล้วถ้าเราเสียชีวิตเงินจะได้ใครอ่ะ
แสน่
ก็ได้แม่สิ
ได้แม่
กรณีประสบอุบัติเหตุค่ารักษาพยาบาลได้ตั้งห้าหมื่นเลยนะ
แกไป
ห้าหมื่นเชียวนะ
ห้าหมื่น
ใช
เจ๋ง
ห้าหมื่
่
อ่ะ
นเลย
เขาให้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออน่าสนนะ
ใช
ได้เงินเดี๋ยว
่
น่าสนใจนะ
ไปเที่ยวกัน
บ้าเหรอ
อืมขับรถชอบขับรถอยู่ด้วย
คิดอะไรเกินไปเปล่า
อย่างหมวกกันน็อกไม่มีที่บ้าน
ไม่แกอะขับรถเร็วน่าจะทำไว้นะ
ขับรถไปโรงเรียนทุกวัน
ใช่ใช่ไหมน่าว่ากันนี่
อุบัติเหตุเกิดกับเราได้
น่าสนอยู่นะ อืม
จริงแกลองเอาไปดู
โอเคลองคิดดูแล้วกัน
อ๋องั้นข้ามหน้าเราก็ไปเรียนด้วยกันสิ
โอเคครับหน้าเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ประมาณ สิบโมง
โอเค
ไป ดีกว่ามานั่งเล่นคุกกี้รันไร้สาระมาก
เออ อะไร
เออ
เลย
ไม่รู้สังคมก้มหน้าเฮ้ย
อะไรไม่รู้กินอะไรไม่ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวแม่แกโทรไม่ติด
อ๋อเออ
เออ สนุกตรงไหนนี้เล่นกันนี่
ก็เพลินดีนะ
ไปใกล้เที่ยงแล้วเราไปสวนขวัญเมืองกันเถอะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวเลี้ยง
แกเลี้ยงป่ะ
นี่หิวหิวแล้ว
เอง
เรา
โอเค
เหมือนกันเนี่ย
ใช่
เออเออ
เราอยากกินส้มตำเราอยากกิน
ไป
ไป
ส้มตำ
เดี๋ยวเลี้ยงเอง
ไปหิวข้าวอยู่พอดีเลยไป
โอเคไปเลย
โอเคโอเค
ขอบใจออยมากเลยนะวันเนี้ย อิ่มมากเลย ต้องย่อยหน่อยละ บทสวดไปไม่ได้ โอ้ย ย่อยหน่อยอะ
โอ้ขนาดนั้นเชียว
เอออร่อยดีนะเนี่ย
โอ้ ใจออยมากเลยนะ
เป็นไร
ขอบใจออยเลยขอบใจออยเลย
ขอบใจมากนะ
เออขอบใจนะ
ใจมาก
ออย
วันนี้ที่ไปเลี้ยงพวกเราอ่ะอิ่มมากเลย
นะที่พามันเลี้ยงอ่ะ
วันหลังเลี้ยงใหม่นะ
อิ่มจังตังอยู่ครบชอบชอบ
อืม
ออยตังค์มีอีกไหมอ่ะซื้ออะไรมากินไหมหิวมาก
โอ๊ยไม่นะ
<laughs> ยังจุอีกเยอะเลยนะ
ยังใส่ได้อีกใช่ไหมท้อง
<laughs>
ไว้วันหลังไว้วันหลัง
อ๋อขอบใจขอบใจอีกเรื่องหนึ่งนะ จอแนะนำเรื่องประกันภัยให้เรานั้น ขอบใจมาก เราคิดว่าเราจะเข้าเรียนแล้วล่ะ เราจะให้แม่ ไปทำประกันให้ด้วย
เราก็ดีใจนะที่แกเข้าใจ แล้วอย่าลืมไปทำประกันด้วยล่ะ
โอเค
อุ๊ย เรานัดอาจารย์ส่งโครงงานอะเราไปก่อนนะ แล้วค่อยเจอกัน
ไปแล้วเหรอ
บ๊าย
จ้า
บ๊ายบ
บายบ๊าย
เดี๋ยวบ๊ายบาย
ายไว้เจอกันนะ
บายขับรถดีๆนะ
ขอบใจมากนะ ไปเร็วจัง
เอ้ยเราเราก็นัดอาจารย์ไว้อะว่าจะไปส่งโครงงานเหมือนกันนี่งั้นเราเราไปก่อนนะไว้ไปไปด้วยกันไหม
งั้นเราแยกกันตรงนี้เลยดีกว่า
เออเราแยกกันตรงนี้เรา
แยกกันตรง
โอเคได้
เออ
นี้ดีกว่า
โอเค
ได้ได้เก็บ
เออไปไป
บ๊ายบายนะ
ของก่อนเก็บของขยะ
เออเก็บของก่อน
พอกัน
ท่านผู้ชมคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงยังไม่รู้จักประกันภัยดีมากพอ คนส่วนมากมักคิดไปแล้วว่าทำไปทำไม ตายไปแล้วถึงจะได้ใช้เงิน ไม่เห็นจะคุ้มเลย ตายไปตัวเองก็ไม่ได้ใช้ และอื่น ๆ อีกมากมายที่เคยได้ยินมา วันนี้ดิฉันขอมาบอกเล่าเรื่องของประกันภัยให้ทุกท่านได้รู้จักและเข้าใจมากขึ้น มันเกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ ถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธีและคุ้มค่าก็จะเกิดประโยชน์ไม่น้อยเลยทีเดียว ภาพเหตุการณ์ที่ท่านได้ชมไปแล้วนั้น เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาจากความประมาทของทั้งสองฝ่าย โดยไม่เคารพกฎหมายและกฎจราจร เช่น ไม่สวมหมวกนิรภัย และใช้โทรศัพท์ในขณะขับขี่ยวดยานพาหนะ ทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีประกันภัย ดังนั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจึงเกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินค่ะ ดังนั้นเรามาทำประกันภัยกันเถอะค่ะ เวลาเกิดอุบัติเหตุ ประกันจะช่วยคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ